อืม
อ่ะรู้ได้ครับว่าเข้า เจ เค ครับ
ถึงก็ตอนบอกผมอยากใส่สูทดำไงก็แบบอยากใส่แล้วอะไรเงี้ยไม่ให้ใส่ไปนู่นแล้วไปใส่นู่นแล้วอ่ะ
ไม่ พี่ พี่พี่พี่เปาครับพี่ผมผมรู้ขนาดที่ว่าที่ที่นี่มันมันคงไม่มีไข่หวานหรอกพี่
ครับ
โอ้โหดูอ่ะโอ้โ
โอ้โห
ไข่หวานคืออะไรอ่ะโก
ห
เนี่ยไหนๆก็อยู่กันเยอะแล้วผมขอถามหน่อยครับ
ซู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 ชิพี่ซูชิบ้านไข่หวานครับซูชิครับ
ไอ้แล้วเราเรื่องกิจกรรมเมืองอะครับยังไงครับเนี่ยผมยังไม่เห็นแบบได้
ซูชิพี่
อ๋อเออก็จะคุยก็จะ
ซ้อมเลยอะ
ก็ส่งรายชื่ออยู่ไม่ใช่หรอเป็น
เขาบอกว่า น่าจะคุยต่อจาก
ส่ง
step ใช่ป่ะ
นี้ป่ะ
เสร็จแล้วผมส่งไปในกลุ่มแล้ว
ส่งหมดแล้วพี่
อ๋อแต่เดี๋ยวพี่ต่อต้องต้องมาจัดการนะเพราะพี่ต่อบอกเดี๋ยวสมมติเราพี่เนาะพี่เนาะ
ไม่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  ก็ก็เล่น story เสร็จปุ๊บก็ไปอีกวันต่อไปก็ไปซ้อมกันเลยโกไม่ว่างวันไหนนะเดือนหน้า
อ๋อ ผมไม่ว่างวันสามถึงสิบเอ็ดครับพี่ชาย
อย่างเราได้ซ้อมวันสองวันก็โอเค
อ่าใช่ได้ได้ได้ซ้อมก่อนไปก็ยังดีครับพี่
ได้ได้ไปเอา whitelist ยังกันอะที่แฟม
ยังเลยครับพี่
อ้าวไอเฟรมไปเอาคนเดียวเหรอนะ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับพี่ไม่เห็นมีใครบอกเลยครับไม่เห็นมีใคร
ไอยกไปเอา
ไม่พี่ต๊อด
อัปเดตในกลุ่มเลยครับพี่ชาย
พี่ไปคุย
รวมกันไปเอาไหมรวมกันไปเอาไหมวันวันเดียวอ่ะ
เอาเอาเอาเป็นวันที่เรานัดคุยกันดีกว่าพี่เพราะสุดท้ายเราก็ต้องคุย
อ่าได้ได้
ไม่
กันอยู่
ได้
พี่พี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ผมขอพูด
แล้วแล้วค่อยรวมกันก็ได้ครับ
อืม
หน่อยอันนี้ผมไปถามพี่หมัดมาแล้ว ว่าไอ้ระบบซ้อมอะของเราเราก็ทำได้แต่แต่ถ้าเราเข้าไปเล่นแบบนั้นมันมันแล้วเราเอาตัวแข่งเข้าไปหมดเลยอะมันมันไม่ต่างอะไรจากแข่งจริงเลยนะพี่
อันนี้ก็จริงนะ
นึกหมายถึงว่าไงเรา
มันมันจะไม่สนุกเอาหรือเปล่า
แบบรู้กลิ่นกันอะ
เราจะไปรวมเมืองแฟร์มาเหรอ
ใช่พี่
คือประมาณว่าเราจะไปซ้อมเมืองแฟมก็เหมือนไม่แตกต่างอะไรกับการเล่นจริงเลยอะเขาจะรู้กลิ่นกันไง
อ๋อ ใช่
ใช่
อันนี้มันก็จริงอะ
มันเหมือนเล่นจริงอ่ะที่พี่หมัดเขาบอก
ก็ถูก หรือว่าเราจะไปซ้อมแบบสตาร์อย่างเงี้ย มัน set up ไวกว่าป่ะต่อเพราะ
จริงเขาบอกว่าถ้าถ้าถ้าจะซ้อมแบบ
ให้เขาทำขึ้นมาก็ได้นะ
จริงจังอ่ะก็ต้อง ใช่ต้องต้องทำเซิร์ฟเพลงขึ้นมาเซิร์ฟหนึ่งพี่เพราะว่าไงเราซ้อมแค่
เซิร์ฟใหม่อ่ะ
fight อยู่แล้วแล้วก็หน้างานอ่ะไอหลังจบ fight อ่ะมันก็อยู่ที่หน้างานเราลากเออ
เซิร์ฟเซิร์ฟ test ใช่ไหม
ใช่แต่ต้องมีหมอตำรวจด้วยนะพี่ต้องให้หมอตำรวจ
อ่าอ่า โอ้ยากยากอันนี้ยากตอนนี้ยากยากยาก
ยากอ่ะ คือปัญหาหลักอ่ะคือหมอกับตำรวจฟ้า แต่ที่นู่นอ่ะที่แฟมที่พี่ไปซ้อมกับพี่เปามาเขามีหมอกับตำรวจไงหมอ
พี่ว่าเมือง
อ่ะ
ตำรวจ
ใคร
ก็อันนั้นมาในเมืองหลักไงพี่
ห้าสิบอ่ะ
เมืองใครเมืองมันอ่ะดีแล้วแต่คราวเนี้ยคิดคิดกันอยู่ว่าเมืองใครเมืองมันอ่ะดีแล้วแต่แค่คิดว่าเราจะไปลงไหนเขาจะลงมาแล้วเราต้อง
แต่
support ให้เร็วเพราะว่าพี่ไม่อยากให้เหมือนแฟมตอน
ใช่
จำได้ไหมที่เราไปซ้อมกันครั้งแรกอ่ะเห็นปะ
เออช้าช้ายืนยืนเปื่อยสองชั่วโมง
กว่ากว่าจะได้อ่ะใช่ใช่แต่ขึ้นอยู่กับคิดเข้าใจว่าเป็นทุกเมือง
ใช่ใช่ก็เขาเล่นเมืองหลักไงพี่เขาก็ต้องทำระบบแบบ
ใช่ ใช่
แบบมาแล้วก็มาแจกให้แบบ
อืม
ทีละคนเอาบัตรแก๊งออกกันนู่นเอานั่นนี่เอานั่น
ไม่ไอ ต่อแต่ว่าเขาทำทีเดียวเขาจบนะต่อไปเนี้ยถ้าถ้าถ้าแฟมจะซ้อมอีกอ่ะเขาเร็วแล้วนะ
อืม อืม
เออเขายัดปุ๊บคำสั่งปุ๊บมาเลยนะ
ใช่เราพิมพ์คำสั่งในตัวไง
ใช่
คนอื่นทำไม่ได้นะต้องมีบัตรต้องแบบมี item ในตรงเนี้ยที่เขาเอาให้เราอะเราถึงพิมพ์คำสั่งได้
อืม อืม อืม
อยู่ได้สามวัน
นะพี่ผมว่าเดี๋ยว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 เราว่าว่ากันในวันที่เรารวมทีมดีกว่าพี่ฟอร์ม
เขาทำทีเดียวเขาจบแล้วไง
อืม
ทีมฟอร์มทีมอ่ะ
อืมอืม
น่าอาจจะมีปัญหาอะไรในอนาคตหรืออะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวก็เราค่อยคุยดีกว่าพี่
เราเราเราก็ต้องทำเราก็ต้องทำด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่อยเคลียร์กันไปหน้างาน
อืมรับแรกช้าเสมอเข้าใจเดี๋ยวเราจะไปกันเลย
แต่แต่แก๊งไอ้ฟ้ามันดีนะพี่เนาะมันเอาไปห้าคนอ่ะมันไม่มีสำรองเลยพี่เนาะ
อ่ะใส่ไปแล้ว
โอ้มันไม่กะเอาใส่ไปแล้วเหรอเนาะโอเคขอโทษน้อง
ใส่ไปแล้ว
อ้าวแล้วสำรองแล้วใครไม่ไม่มีสำรองอ่ะก็วันนั้นคุยกัน
อ่าเทียเทียมีสำรองด้วยนะเทียมี
เทียปะ เออเทียก็มีเขาส่งมาแล้ว
เทียก็มีอ้าวอาก็มี
เราเทียร์ที่ยุบไปเขาเข้ามาเล่นต่อไหมมาเล่นไหม
เออของพี่ก็มี
เสียไม่ได้ก็มีอ้าวหกเอา
เล่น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 ปกติพี่
อ๋อ
สำรองเกินยังไงมีสี่หกคน
ครับว่าไง
เอ็มดีมีสำรองด้วยเหรอไม่มี
มีอะไรอเล็กซักไงพี่มีไม่ใช่เหรอ
ไอ้บัสไงไอ้ตอสตัวจริง
ไอ้บัสเนี่ยพี่
อืม ไม่มีชื่อพี่
เอ้า
ไม่แต่ผมอยากให้พี่เปาไปนะผมนึกว่าเป็นพี่เปาสำรองที่เราที่เราคุย
เออพี่เป่าพี่ไม่ลงหรอ
ไม่เอา
ที่เราคุยกันน่ะเพราะว่าจะให้พี่เปาไปเป็นสำรองไม่ใช่
พวกพวกตอน
ลง
หรอ
ตอนแรกอะพี่จะไม่ลงมือเองด้วยพี่จะลงมือเองไอ้นัดชิงในบ้านไงแค่ไปเยือนอะ
ไม่พี่ตอนแล้วทำไมไม่เอาพี่เป่าไปด้วยอ่ะ
ไม่เอาพี่ไม่เล่น
เนี่ยเออ พวก
ถ้าใส่
ให้คอม
พวกพี่
ใส่
พี่แรง
สองคน
ใส่ไม่ใส่ชื่อตัวสำรองพี่เปาไปอ่ะ
เว้ย
ไม่เอา
เออ ให้ไม้ในไฟพี่ตีออกนะเว้ยพี่เป่าไม่ใช่ว่าพี่เล่นไม่ได้นะเว้ย
เผื่อไว้เล่นเล่น เล่นในบงในบ้านพี่มีพี่พี่มีสตินะวันนี้ดูกับฮิโรชิผมยังนั่งดูพี่อยู่เลยวันนั้นอ่ะ
ใช่
พี่เล่นได้นะพี่เปาพูดจริงนะไม่ไม่ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะพี่สาระเลย
ไม่น่าเกลียดก็คือไม่ได้แย่คือก็คือแต่คือไม่ได้ดีใช่ปะล่ะไอสัตว์
ไม่ใช่เอาพี่เปา
ไม่
อ๋อ
เบาๆพี่ผม
ดี
โทษทีน้อง
พูดจริงๆผมพูดจริงๆพี่
พี่เปา
อืม
ชายอันนี้อันนี้พูดแบบไม่ปาก
พี่เล่นดี
สี่สิบสี่สิบ
ตอแหลนะคือพี่เล่นได้จริงเว้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่
พูดจริง
เล่นกี่ทุ่มนะโกเล่นกี่ทุ่มนะ
ไปอย่างนี้ดีแล้ว
ไม่พี่เปาผมจะบอกให้นะถ้าสมมติพี่ไม่ไปพี่ไม่เล่นใช่ไหม
พรุ่งนี้เหรอครับพี่ สองทุ่มสองทุ่มพี่
ครับ
แล้วถ้าสมมติวันหนึ่งวันนั้นอ่ะเราแพ้แล้วจบโลอ่ะมันจะมันความผิดมันก็อาจจะเป็นพวกน้องๆก็ได้นะเพราะว่าน้องๆลงมือแต่พี่จบโลอ่ะพี่ก็ต้องเล่นเล่นเอง
โอ้ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่เอาผมไม่
จบโลกี่คนนะมีพี่เกตด้วยใช่ป่ะหนึ่งในนั้น
ใช่สี่คนไง
เกตตั้มตอสเป่า
แต่เห็นว่าจะเสนอไปคนนึงก็คือมีโกยคนนึงด้วยเนี่ย
ไว้ของหายหมดเลย
อ๋อ
ที่
เออ
เออเอาไอ้โกด้วยดี
คุยกันใช่
ฮะ
กว่า
ใช่ใช่ที่
ใช่
ไม่
คุยกัน
ใช่ใช่
เป็นไรน้องของมีเต็มคลังแล้วขึ้นใหม่
นะเออขึ้นใหม่ได้เออ
<laughs> กูเทของก่อนเลยแหละ
โกได้เมียใหม่นะเพื่อน
น้ำไม่โกรธได้ไหมน้ำ
โกดให้เมียใหม่
น้ำไม่โกรธด้วย
อืมใช่ครับเห็นคุยกันอยู่นะอ่ะโกไม่อยู่แล้วมั้งฮัลโหลโก
ใช่ อืม โก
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 เหรอ
แล้วมันไม่อยู่อ่ะ
อ๋อน่าจะหูดับ
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่หัวไวจัดเลยนะไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันไหลไวแบบเหมือนปลาไหลไฟฟ้า
ไอ้โก เออ มันมันอยากรู้นะว่ามีใครด่ามันย้อนหลังไหมเนี่ย
มันรู้ความอืมมันรู้ความไอ้เนี้ย
มันรู้นะ เรามีคนรับหลังมันดูเนี่ย
หัวนี้
มันมันกำลัง
ไม่มันไม่รู้
อันนี้ไม่ได้อัน
มันกำลังมัน
มันโง่นะ
นี้ไม่ได้รู้ความอย่างเดียวพี่ยิ่ง
กำลังคิดอยู่
<laughs> รู้มากอ่ะ
กว่ารู้ความอีก
มันรู้มากไอ้เนี้ยตัวเนี้ยแต่ที่กูไปเจอมาแล้วอะ
แต่ผมพูดจริงนะพี่ต่อให้ต่อให้ผมไม่โดนจบหรืออะไรพี่ผมก็เต็มที่ในทุกๆไฟท์พี่
มึงได้ยินพวกพี่ก่อนไหมอันดับแรก
ได้ยิน
ว่าอะไรครับพี่ได้ยินผมได้ยินตลอดพี่ได้ยินตลอดครับ
อ๋อว่าแล้ว
โอ้โหมันไปพลาดหรอก
<laughs> นี่นี่มีการชิมนู่นจี้นี่ด้วย
ระดับระระดับ pro player นี่ไม่พลาดหรอกอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยทรงเนี้ย
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
ของงอมมาน้อง
อ่ะแล้ว
เต็มที่เต็มที่จริง
แล้วไอไอเรื่องรางวัลอ่ะพี่วันนั้นที่คุยกันที่แลนด์อ่ะ
ไอ ไอไอจบโลไม่เท่าไหร่หรอกไว้เสียเสียหน้าเมืองอีกดูเมือง
โอ
เออ
ที่มานี่เดี๋ย
้ยพี่เอาไงนะใครมาหยามทีมของเราเราเข้าสู้พี่ไม่ไหวหรอกเราไหวเราไหวหมดพี่
เออ โอเคน้อง
ที่ที่พี่หมัดเขาบอกว่าชนะเราจะให้สวิตเบดแก๊งละหนึ่งหนึ่งเล่มอ่ะผมอยากรู้
มา
ใช่ใช่ใช่
ว่า
ที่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 ได้
มันแค่
เราเราเราต้องได้ที่หนึ่งของของของรายการนะ
ต้องที่หนึ่งของรายการเลยถูกไหมแล้วก็
ใช่
ใช่แก๊ง
แก๊งละ
แก๊งที่ลงก็
ละหนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่ม
เลือกได้ว่า
ใช่ให้ใครถูกถูกต้อง
ให้ใครก็ได้
อืม
ให้ใครก็ได้ในแก๊งหนึ่งคน
ในแก๊งอ่ะเออ มึงดูดิ
ไม่ใช่ว่าชนะในบ้านเหรอพี่ที่เขาให้อ่ะหรือว่าที่ชนะในบ้านเขาให้แมตช์ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไ
สองล้าน
ชนะในบ้านให้แมตช์ละสองไม่ชนะทุกที่ไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านอ่ะได้แมตช์ละสองล้าน
ร เออ
แมตช์ละสองล้านเอาสมมติไปกลับมึงได้สี่ล้านตรงนี้ดีกว่า
อันนี้สองล้านต่อคนหรือว่าต่อแก๊งวะพี่
เฮ้ยไม่ใช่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 ไปกลับอ่ะสองล้านเพราะว่ามันนับสกอร์ผลต่างสมมติเราไปเล่นบ้านเขาเราชนะเขาร้อยต่อร้อยร้อยต่อสมมติเราเราเราไปเล่นบ้านเขาใช่ไหมเราแพ้ประมาณร้อยต่อแปดสิบแต่เรา
อ่า
อ่า
มาเล่นบ้านเราเราชนะร้อยศูนย์อย่างเงี้ยเราก็ชนะ เพราะว่านับแต้มต่างไง
อ่า
อ๋อก็คือหนึ่ง
เย่าเยือนใช่
อ่า
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นับได้เสีย
มัน
อ่าใช่ใช่นับนับนับแต้มได้เสียถูกต้องครับพี่ถ้าชนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเกม
แล้วก็
อ่า
หนึ่งเกมก็คือเย่าเยือนถูกไหมพี่เรา
อ่า
ได้ครับได้ได้ได้
ได้สองล้าน หนึ่งคู่หนึ่งแต่ถ้าเราได้ที่เราได้แชมป์ก็คือสมมติ
อืมอืมอืม
STAR TOWN อ่ะเป็นเป็นแชมป์ของรายการอ่ะเราได้สวิตเบตคนละเล่ม
อืมเหย้าเยือน
โอเค
เหย้าเยือนนี่มีกี่ประเทศวะ
เจ็ด
เออเป็น
ปะเนี่ยบนบอลลูนนะพี่
มี
เจ็ด
มีเจ็ดถูกไหมพี่ใช่ครับ
แสดงว่าเราเราเราจะได้เห็นสิบสี่นัดใช่ไหมวะสิบสี่นัดใช่ไหมไอโก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ใช่ครับพี่สิบสี่นัด
อ๋อสิบสี่นัด
เป็นเป็นเป็น week มันเหมือนกับสมมติว่า week นี้เราแข่งสมมติพี่ใช่ไหมมันมันจะหายไปเรื่อยพี่สมมติว่า
สิบสี่ไม่สิบสิบสองนัดป่ะเพราะมันจะไม่เจอกันเองป่ะ
เราจับ ใช่มันจะไม่เจอนี่อ่ะใช่ใช่
เหมือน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 พรีเมียร์ลีกที่มียี่สิบทีมเหลือสามแปด คราวนี้ถ้าเป็นเราเจ็ดทีมก็สิบสี่สิบสองนัดสิบสองนัดป่ะ
ผมไม่แน่ใจว่ากี่นัดนะพี่แต่ว่าที่ผมรู้ระบบมาคือสมมติว่า
เออ เออ
สมมติเราสมมติเราเจอกับเบคอนถูกไหมพี่ใช่ไหมเราเจอเบคอนปุ๊บ
เออเออเออ
เราชนะเบคอนทั้งเย้าไอ้สมมติว่าแต้มต่างเราชนะปุ๊บคือเบคอนตกรอบเลยแล้วก็เราก็จะเอาเราก็จะเอาอีก อีกอีกหลายๆทีมมาอีกสองสามทีมที่ชนะมาเหมือนกันนะพี่มาเจอกันอีก
อ้าวมันไม่มันไม่ได้พบกันหมดเหรอ
ใช่ ไม่ได้พบกันหมดนะได้คือ
ไม่หมดพี่ไม่หมดครับ
อ๋อ
ไม่หมดคือจับสายใครแพ้ตกรอบเลยครับพี่ใช่
ถ้าไปพบถ้าไปไปพบกันหมดก็ กูไม่รู้ว่าแล้วแล้วการแข่งมันจะเป็นแบบเหย้าก่อนแล้วก็ไปเยือนเหย้าเยือนทีเดียวหรือว่ายังไงอ่ะอีกวันนี้วันนี้เหย้าพรุ่งนี้เยือนอย่างนี้เหรอ
ใช่อาจจะประมาณนั้นครับพี่ผมยังไม่แน่ใจนะต้องรอถามพี่หมัดนะพี่
โอ้ไม่รู้อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะยากเกินไป
ใช่แต่ผมบอกให้นะพี่เปาที่น่ากลัวคือคือซิกซิกพี่
อืมอืมอืม ครับ เออ
เขาเพราะว่าเราเราออกสตาร์ถูกพี่เขามันแกล้งพี่
ใช่เขาเล่นเข้าขากันอยู่แล้วพี่
จะตีเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดู
แต่ผมบอก
ใช่
เดี๋ยวไปดู
ให้นะพี่ พี่พี่เปาผมผมพูดแบบสาระเอาแบบไม่อวยนะพี่นะ
เออ
ผมไม่รู้ว่าเราจะไหวไหมเพราะว่าซิกซิกเขามีประสบการณ์ที่นี่ไม่ได้ต่างจากเราพี่
อืม
ซิกซิกเป็นเป็นทีมเลยอ่ะ
เป็นทีมเลยคือทั้งทีมซิกซิกเลยที่มาเล่นที่บ้านเรา
มันเป็นทีมเลยอ่ะแล้วไม่ได้จูนอ่ะปะ
เราเราไปเล่นเบคอนเราเราไม่รู้เฮียเลยแต่เขามาเล่นที่นี่เขารู้เราทุกอย่างพี่
ซิกซิกอะเคยอยู่แฟบมาก่อนเลยผมบอกให้เขามีประสบการณ์อยู่แล้ว
เออ
ใช่
ต่างจากพวกเราที่ต้อง
เล่นเล่นเล่นทั้งวอ
ไอไอต่อจำจำ
ไปหาเขา
ตเล่นเล่นทั้งวอตเล่นทั้งเบคอนเล่นทั้งสตาร์ทาวน์
ใช่แล้วแล้วแล้วเขาไปเล่นแฟมเขาก็เล่นง่ายด้วยนะถ้าเขาไปเจอกับแฟมอะ
แต่ผมบอกให้ว่า
ใช่
เขารู้เรื่อง
ว่าว่าเขาน่ากลัวจริงพี่
มีแต่เราอะอีโนอีเน่อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกันตัน
เอออย่า
ฮาคิราชันฮาคิหมอฮาคิตำรวจเข้าไม่ได้อะไรกูงงเติบเลยขนาดไปเล่นกับ เจ เค
แต่ซวยจริงนะพี่ผมไอ้ฟ้าไม่ได้ซวยธรรมดานะเจอซิกซิก
โคตร
โคตร
ทั้งทีมอ่ะ
สวย
สวย
โคตรซวยจริงพี่ผมบอกให้
นั่นแหละผมถึงบอกว่าการเล่นมันต่างเราจะหาซ้อมยังไง
แต่แต่ใจใจใจพี่อะอยากให้ไปลองนะเว้ยอยากให้ไปลองอย่างอย่างน้อยไม่รู้กลิ่นขอให้รู้วิธีการเล่นก็ได้อะ
ที่นั่น
จริงนะเว้ย
ได้พี่
แล้วแบบอย่าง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 แฟมเงี้ยก็อุ้มก็อุ้มไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แพ้ก็ช่างมันแต่มันซ้อมอะ ใช่มัน
ใช่
แล้วเออมันมีหลายหลายแบบ
มันชุบคือชุบตรงนั้นแล้วแล้วชุบอะอย่างอย่างชุบเขาอะชุบเสร็จใช่ไหมแบบหน้าหน้ากำลังจะเสร็จอะอีกประมาณสี่ห้าวิตัวเราจะยืนนะทำอะไรไม่ได้
อ่ะ ตัวยืน เออ
นอกจากจะมีแบบรถอยู่ข้างๆอะให้กดตัวคิวอย่างเงี้ย
เออ
ทำได้
มันก็ต่างคนต่าง
แม่งยืนเลยยืนให้อีโมเลยอะสี่ห้าวิอะ
แต่แต่เรื่องแต่เรื่องทีมอะสำคัญเพราะว่าอย่างตอนนั้น เจ เค ที่ไปรวมกันอะก็ก็ก็แพ้นะแพ้ บี บี ซี ที่แบบเป็น เป็นทั้งแก๊งที่เขาเป็นแบบแก๊งเดียวกันอะมันรู้มือไง
ใช่ผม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 ถึงบอกว่าทางแก๊งมันรู้มือกว่าพี่
เออ
มันเล่นเห็นภาพแน่ผมบอกให้นะซิกซิกก็น่ากลัวพี่
อืม
ในมุมผมนะ
อืม
ถ้าถ้าถ้ารวมถ้ารวมมาทุกทีมสมมติถ้าสมมติทุกประเทศรวมกันหมดอะผมผมก็ผมว่าเราก็แข็งนะพี่แข็งพอสมควรอะแต่ถ้าแบบเป็นเป็นแบบว่าหลายๆทีมที่แบบว่าเขาเรียกอะไรว่าเมืองที่เขาคัดใช่
เฉพาะกิจ อืม
ถ้าเป็นเมืองที่เป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเฉพาะกิจอะผมว่าน่าน่าจะสูสีสู้กันได้หมดแต่ว่าถ้าเป็นทีมที่ฟอร์มมาเลยอย่างซิกซิกอะไรเงี้ยผมบอกให้ว่า
อืม
อ่ะถามตรงๆเลยอะว่าถ้าสมมติว่าทุกทุกแก๊งมามามาที่นี่เอาเอาเราข้ามแพ้คา
เสียวอยู่พี่
โอ้
บ้านไง
อ่ะฮะใช่พี่
อ่ะฮะ
โอ้มันรู้วิธีการเล่น
กลัวกลัวกลัว
เราเรา
กันหมดเลยพวกเนี้ย
แก๊งไหนมากกลัวแก๊งไหนมากสุดถูกไหมพี่
เรามีสิทธิ์เออเออเรามีสิทธิ์แพ้ไหม
อากลัวเมืองกลัวแฟมกับ
เรามีเราเราถ้าถ้าถ้า
กลัวแฟม
กับไอเบคอน
กับซิกซิก ใช่ผมผมผมกลัวแฟนกับซิกซิกใช่สองแค่สองแค่สองทีม
กลัวแฟมกับเบคอน
เออพี่พี่จะถามไอ้ที่เขาบอกจบโลอ่ะคือเราต้องแพ้ในบ้านถูกต้องป่ะ
ตอนนี้ ถูกต้องพี่
ใช่ครับใช่
อ่าแล้วถ้าสมมติเราเจอกันห้าหกแก๊งก็คือเราห้ามแพ้สักแก๊งเหรอ
ห้ามแพ้เลย
ใช่
ใช่ใช่ครับต้องชนะในบ้านอย่างเดียว
ใช่พี่ เราน่าเราน่าจะได้เจอแค่ประมาณสามแก๊งพี่ที่เล่นเล่นในบ้านพี่ประมาณสามแก๊ง
ก็คือสามแก๊งห้ามแพ้แพ้สักแก๊งก็โดนจบโลเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่พี่
ใช่ครับ ขึ้นของใหม่อ่ะผมงอมตึกอยู่เลยเนี่ย
โอ้ กู
ของ
ดูดิ
เติม
ตอนงอมอะไรของพี่บวกสี่สองรอบแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
ของหายหมดตัวเทรดของไม่ได้ด้วยนะ ถามแล้วเทรดของปุ๊บเอามาคืนเลย
โอ้
เดี๋ยวผมไปซ้อมก่อนพี่เดี๋ยวถ้าเขาเรียกไง
โอเคครับโอเค
อ่าอ่า
ฝากฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
อ่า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 
พี่เปากับพี่ต๊
ครับพี่พี่
อ่าได้
อดมาคุยด้วย
ต๊อดเดี๋ยวว่ากัน
ได้ได้
นะพี่
พรุ่งนี้นะพี่เกตผมไปเหมือนกัน
ได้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 
ได้ได้
นะครับพี่
ได้ครับได้ครับเจอครับ
โอเคโอเคโอเค
เจอกันครับพี่พี่ต๊อดพี่เปาพี่เกตเจอกันครับพี่
สรุปตีกันพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่พรุ่ง
ใช่
โอ้
นี้ครับพี่พรุ่งนี้สองทุ่ม
ครับใช่ครับพรุ่งนี้ครับ
กี่โมงอะครับ
ครับใช่สองทุ่มครับพี่ชาย
โหโอเคครับกี่ใบอ่ะ
เจอกันครับพี่ชาย
ว่าพี่
กี่ใบอ่ะ
เจอกันครับสามสิบครับสามสิบพี่
สามสิบ
สามสิบ
โอเค
สามสิบ
ขำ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 
ครับครับ
ได้ครับ
ต่อลบจะลบลบจะลบ
โอเคครับ
ต๊อดคนใหม่ เออรถผมพี่พี่ชายต๊อดพี่
ส่วนน้อง
เราไม่ฟัง
ครับผม เอามึงกดขึ้นดิต๊อดเอาเลยดีๆสักอย่างเฮ้ยเพื่อนเออ
โกอย่าเพิ่งไปได้ไหม โกโกพี่มีอะไรจะคุยด้วย
ไอพี่ชาย ว่าไงพี่ชาย
<laughs> กล่องซ่อมมันหนึ่งว่ะน้อง ขอหน่อยไม่มีเลย
เลขเลขเลขเลยครับ
หนึ่งสามห้าเจ็ดขอบคุณครับ
เอ้าผมกดผิดอ๋อ
โกพี่เลยจะคุยด้วยของสำอัน
ได้ครับพี่
ครับ
ครับผม
ไปน้อง
โหรถแม่งจะจะพังไม่ดูเลยเนาะพี่เรา
อืมไม่เป็นไรหรอกน้อง
ไปแฟมิกเนี่ย
ไปไหมไปเที่ยวเหรอ
ไปซื้อดอกไม้ให้แฟน
ที่ที่ที่ ไข่หวานอะนะ
ยังไม่ได้เป็นแฟนหรอก
เออเออเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปด้วยก็ได้
ใช่ใช่ ตอนถ้าผมได้คนนี้นะตอนให้ผู้หญิงมาแก้ผ้าข้างหน้าผมก็ไม่เอาอะ เขาบอกว่าทีเด็ดทีเด็ดปากน้ำเลยแหละ ต้องสารภาพลุงไหมเนี่ย
เอ่อยังไม่ควรสารภาพ
ใช่เหรอ
ใช่ครับเล่นไป
ลุงโกรธเลยเหรอ
ไม่โกรธไม่โกรธก็ ก็แกไม่ค่อยเรื่องเรื่องยุ่ง แบบไม่ค่อยยุ่งเรื่องผู้หญิงอยู่แล้วอะไม่เป็นไรหรอกเราก็ไม่ต้องพูด
แม่งห่างฟ้ากระเหวขอโทษครับ
หรอก
ขอแก๊ง
ก็คือก็คือหมาหมาเห่าปลากระป๋องบนเครื่องบินอะอืม
อ้าว
ฮะ ไม่
เอามั่วมั่วมั่วเมื่อวานนี้ผม
เออ
อยู่ยันหกโมงอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ติดได้ไงพี่ผมอยู่หกโมงแบบลง stream ไปแล้วนะ
อยู่กับเขาเหรอ
ใช่
ฮะ
อยู่กับอาไทยด้วย
พี่เห็นแค่ตีหนึ่งไงพี่ก็นอน แต่น้องอยู่กับเขาถึงตีหกโมงเช้าเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอเคน้อง
ตีห้าครับตีห้า
โห เอาเต็มที่เลยนี่หว่า
อันผมก็อยากถามไงว่าเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมไง
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกจริง
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย เฮีย เต็มที่ยิ่งกว่าแก๊งก็เฮียอะไรสัตว์
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
วันวันนี้เราจะบอกลุงนะว่าเราจะขอพักนะพี่เนาะ เขาจะได้แบบเออเคลียร์สล็อตดีกว่าเราไปเป็นสล็อตผีแล้วแบบ น้องในแก๊งนี่ เราพร้อมตอนไหนเราแค่แค่กลับไปเล่นไงพี่
ได้พี่ไม่ติดพี่ไม่ติด แต
อยู่ที่
่ แต่มุมมองพี่เปาก็คือถ้าส่วนตัวพี่นะถ้าถ้า เจ เค มี story อ่ะ ก็ไม่เหมือนกันแบบมันมันช่วยกันอ่ะตอสคือถ้าเรามี story เราอาจจะชวนลุงมา แล้วเราก็
ใช่ใช่ใช่
เวลาเขามี story เราก็ไปเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
battle กันนะเนาะ
เออมันก็สนุกไม่ใช่แบบเออมันเจอแบบ battle หรอมันก็คือแบบสนุกสนานกันไป
ใช่ครับใช่
ถูกปะล่ะแชทมันก็ควรเล่นอย่างนั้นปะล่ะก็คือคือการแบบแลกเปลี่ยนอ่ะ